กินได้หลายเออแม่กินไม่ได้
สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับ นาหวีเงี้ยเที่ยว ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆที่ หาดจอมเทียมนะพัทยากัน นะ
เนี้ย
มาแวะกิน หาที่กินหนึ่งนะ
วุ้นเส้นโบราณ
บุญ เส้นโบราณป้าติ๋วนะป้าติ๋วแกอัธยาศัยดีมากนะครับ เรียกลูกไปถ่าย <laughs> เรียกอะไรไปถ่ายแบบดีมากครับก็
อืม นุ่นพ่อให้จองตอน
บรรยากาศนะเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนเย็นของที่หาดจอมเทียนนะครับพัทยากันนะครับนี่ ลมก็เย็นสบายนะโอ้ดูที่น้าอุ๋ยกำลังนั่งกินกันนะครับ มีไฟแสงสีโรแมนติกนะ อันนี้มาหามาดินเนอร์นอกบ้านนะ มีกุ้งเต้นนี่ก็อร่อยนะครับ
อร่อยไม่ซ้ำกูจำสูตรไม่ได้แล้วบอก
ตรงนี้ก็เวลาประมาณ1 ทุ่มนะ1 ทุ่มแล้วตอนนี้
1 ทุ่ม 3 นาที
ทุ่มแล้ว นะครับ คนก็ยังนั่งชมบรรยากาศกันเรื่อยมาก
มาตั้งแต่ 3 โมง
<laughs> เรา ขับรถมาเรื่อยๆแล้ว การ ไปเที่ยวแบบไม่มีแผน คิดแล้วได้ไปเลย เราขับรถมาเรื่อยๆจนมาถึง หาดจอมเทียนนะ ดูบรรยากาศมาก บรรยากาศน่าพากันมากินข้าวนะครับ โรแมนติกโรแมนติกหน่อย อันนี้เรา เช่าที่เขานั่งนะ100 บาท จะมีโต๊ะให้
แต่ถ้าเอามาเองก็ได้นะ
มีไฟให้ ได้นะ จะมีโซนที่เขาแบบ
แต่ว่าต้องซื้อ
ไม่ได้เป็นล็อกที่เขาน่าจะสัมปทานหรือเปล่าไม่รู้นะ
นั่งได้เลยเพราะมันจะเป็นสองอย่าง
น่าจะสัมปทานมาแหละ คนมาขาย
แล้วก็ซื้อไฟมา
มีไฟนั่นซื้อไฟกับแม่ค้าเนี่ย หาเพลเหมือนเด็กไปเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับนี่ชิม
ไม่ถ้าเราพกมา
แซ่บจริงแซ่บจริงร้านเนี้ย นี่ก็กุ้
หอมปลาหมึกจังเลยอ่ะ
งเต้น
พ่อหอมปลาหมึกย่าง
ราชากุ้งเต้น
เอาของมานี่ หอมปลาหมึกย่างไหม มันใส่เป็นปลาหมึกปั่น
ที่เป็นยำวุ้นเส้นเรา แล้วก็ใส่
ไม่มีช้อนสองอัน
แกใส่พริกแห้งนะโอ้โหแบบไม่ยั้งอะ กลัวไม่เผ็ด โอ้โหเดี๋ยวดู อ่ะชิมก่อน โอ้ดู พริกแห้ง มืดๆเลยนะครับ
บีบมะนาวไหม
เนี่ยแซ่บแล้วนะ
จะแซ่บแล้วไม่ต้องบีบแล้วใส่มาเฉยๆ
จะเปรี้ยวเกินไป
เผื่อคนที่ชอบเปรี้ยวเหมือน แต่ว่าเราว่าพอดีแล้ว เครื่องถึงใจ
เผ็ด
ชอบมาก
แซ่บจริง สวยมากเลยถ่าย ไฟระยิบระยับหมดเลยนะ พอถ่ายไปสวยมาก สวยจริงครับ เผ็ด เนี่ยเรามาเช่า ที่นั่ง100 บาทก็ ถือว่าก็ดีนะ แล้วไม่ต้องกลัวว่า เรามานั่งต่อเขาแล้วก็ มีทรายมีเลยนะ เมื่อกี้เห็น น้องเขา <coughs> จะกวาดจะถูให้อย่างดีเลยตอนนั้นนั่งไม่ต้องกลัวมีทราย นะครับ นั่งสบายมาก บรรยากาศก็ดี นะครับ โอเคครับ จะมีชุดเล็ก 60 บาท จะเป็นแบบโต๊ะญี่ปุ่นอ่ะ โต๊ะญี่ปุ่น แล้วก็อันนี้ชุดใหญ่เรา100 บาท โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเย็นกันนะ ของหาดจอม หาดจอมเทียน เป็นเสื่อธรรมดา แต่ชุดใหญ่จะเป็นเสื่อแบบนิ่มๆหน่อย เสื่อนิ่มๆนั่งสบายมาก โอเคครับก็ พาเพื่อน ชมบรรยากาศตอนเย็นประมาณนี้นะทุ่มหนึ่งคนยังเยอะมากเลย นะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วย Aui กินกับเที่ยวนะครับ
นี่แหละครับ นี่ขนาดไม่ได้ติดทะเลเลยพี่เอาอะไรทับให้ได้น้ำไม่ได้พี่
รองเท้า <laughs> โอเค เอาใหม่อีกรอบหนึ่งก็ยังไงก็ใช่เวลาจะมีใครมานั่งก็จะฉีดสเปรย์เช็ดถูให้นั่งอย่างดีเลยนะ ไม่ต้องกลัว นี่ครับก็ ยังไงก็ แค่นี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยว นาวีขอนั่งชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆกันไปอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับก็ เราจะกลับละ โอเคครับแต่ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนางอุ๋ยกินเที่ยวนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ